วันนี้นักลงทุนคงมาถามตัวเองว่าทำไมเราต้องมี limit อยู่แค่การลงทุนในประเทศไทยเท่านั้น ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในตลาดทุน มีหุ้นที่แต่เดิมเนี่ยอาจจะอยากเคยลงทุนในต่างประเทศแต่ไม่รู้จะลงทุนยังไง DR จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ DR นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของมันเต็มๆก็คือ Depository Receipt ชื่อภาษาไทยก็คือตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ในต่างประเทศ เราเห็นหุ้นต่างๆที่เทรดบนกระดานของต่างประเทศนะในกรณีนี้ก็คือ Alibaba DR เราจะเห็นหุ้น Alibaba ซึ่งเทรดอยู่บนตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง เราจะเข้าไปซื้อยังไงให้มันง่าย สิ่งที่เราทำก็คือกรุงไทยในฐานะของผู้ออกตราสาร DR ตัวนี้ เราก็จับหุ้น Alibaba ที่เทรดอยู่ที่ฮ่องกงมาเชื่อมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยที่ธนาคารเองเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างโลกทั้งสองโลกนั้นเข้าด้วยกัน ทุกอย่างทำผ่านได้ใน Settrade Streaming หรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่ท่านใช้ในการเทรดหุ้นอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเกิดเราจะไปซื้อหุ้นที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง แน่นอนคุณต้องเปิดพอร์ตหุ้นที่สามารถที่จะเทรดหลักทรัพย์ต่างประเทศได้ อันนั้นเป็นอย่างหนึ่งละ เทียบกับ DR นะฮะ DR ใช้พอร์ตที่มีอยู่ได้เลย ประเด็นที่สอง ถ้าคุณจะซื้อหลักทรัพย์ที่ฮ่องกง คุณจะต้องแลกเงินบาท ในขณะที่ DR เองซื้อขายได้ในสกุลเงินบาทเลย ไอ้ความยุ่งยากทั้งหลายเนี่ยที่จะต้องมีการแลกเงินมีอะไรทั้งหลายเนี่ย ธนาคารกรุงไทยในฐานะผู้ออก DR เนี่ยเป็นคนอำนวยความสะดวกให้คุณหมด คุณเห็นราคามันอยู่บนกระดานเท่าไหร่ มันก็คือราคานั้น ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับหุ้นไทยแล้วนี่แหละ ไม่ได้ต้องมีค่าโอน ไม่ได้ต้องมีค่าโบรกเกอร์ที่แพงกว่าปกติเลย อันนี้คือเป็นข้อดี
สิ่งที่กรุงไทยทำนะครับก็คือว่ากรุงไทยไปซื้อหุ้น Alibaba ที่ฮ่องกงซื้อมาใส่บัญชีของเราเอาไว้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็มาออกเป็นตราสาร DR ในประเทศ คือเราจะเป็นคนดูแลผู้ถือหน่วย DR เนี่ยให้ได้ข้อมูลครบถ้วนเสมือนว่าเป็นผู้ถือหุ้นตรงนี้จริงๆนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราทำนะครับก็คือว่าหน้าที่เป็นผู้ดูแลสภาพคล่อง คือหลายๆคนที่ซื้อ DR อาจจะมีความกังวลว่ามีสภาพคล่องหรือเปล่ามี liquidity มีคนซื้อไหมมีคนขายไหมกรุงไทยก็จะคอยทำหน้าที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตั้งราคารับซื้อตั้งราคาเสนอขายทำให้ราคาของตัว DR ตัวนี้นะครับใกล้เคียงกับราคาจริงๆที่ตลาดฮ่องกงนะครับ หลักๆคือเราอยากเอาอะไรที่เคยเข้าถึงได้ยากมาทำให้ย่อยง่ายเข้าถึงประชาชนเป็นวงกว้างได้มากขึ้นสิ่งที่เรามองตอนแรกก็คือหุ้นต่างประเทศที่จากเดิมเนี่ยเวลาเราไปลงทุนมันต้องมีขั้นตอนต่างๆมากมายมีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเยอะแยะหรือว่าเราต้องลงทุนผ่านตัวแทนที่มีค่าใช้จ่ายสูงเราก็เลยพยายามสร้างอันที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายอย่าง DR นะครับเช่นว่าพวกหุ้นต่างประเทศหุ้นยักษ์ใหญ่ในจีนหุ้นยักษ์ใหญ่ในอเมริกาเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามีความต้องการในประเทศเราก็จะนำหุ้นเหล่านี้มา list เป็น DR ให้นักลงทุนครับ ส่วนหนึ่งที่ DR ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ เวลาไปลงทุนฮ่องกงหรือไปลงทุนอเมริกาเนี่ยขนาดในการลงทุนขั้นต่ำมันค่อนข้างใหญ่ อย่าง Alibaba เองเนี่ยครับถ้าเกิดว่าไปลงทุนที่ฮ่องกงโดยตรงเนี่ยขั้นต่ำมันต้องซื้อ หนึ่งร้อย หุ้น หุ้นหนึ่งของ Alibaba มันประมาณ ห้าร้อย บาท ซื้อขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยต้องซื้อ ห้าหมื่น บาท ถ้าเกิดจะให้รายย่อยซื้อที ห้าหมื่น บาทมันมันไม่น่าใช่อ่ะ sizing เรามันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เราอยากลงทุนครั้งละไม่กี่พันหรือครั้งละไม่กี่หมื่น ถ้างั้นทำไงดี เราก็เลยเอาหุ้น Alibaba เนี่ยมาย่อยเป็นหนึ่งต่อร้อยคือ Alibaba หนึ่งหุ้นเนี่ยได้ DR หนึ่งร้อย หน่วย เอามา list ในตลาดบ้านเรา ซื้อขั้นต่ำซื้อแค่หน่วยเดียว พองั้น ห้า บาทก็เริ่มซื้อหุ้น DR ได้ละ ซื้อ Alibaba ได้แล้ว
เขาเป็นบริษัทธุรกิจ e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดในโลก การเติบโตของผลประกอบการของเขานี่ต้องเรียกว่าเป็นบริษัทที่มีการเติบโตเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตลอดมาตั้งแต่ปี สิบหก แล้วก็รวมถึงการที่เขามี Database ของตัวลูกค้า e-commerce ทำให้เขาสามารถพัฒนาต่อยอด จากการที่จะเอาธุรกิจ Database จากตรงนี้ไปทำอะไรต่อยอดได้อีกในอนาคตนะคะ แล้วก็โดยตัวธุรกิจ e-commerce ต้องเรียกว่าเป็นเทรนด์ของธุรกิจปัจจุบันนะคะ ก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ย Alibaba เนี่ยเป็นธุรกิจและเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนรายย่อยค่ะ วันนี้ trigger ที่จะเข้าไปก็คือ บี เอ บี เอ แปดสิบ นะคะ ง่ายๆคือบาบาแปดสิบ นะคะ การจองซื้อก็วันนี้หน่วยค่ะ minimum สองพัน เป็นทวีคูณของ หนึ่งร้อย ราคาวันนี้เริ่มต้นเนี่ยจะเป็น range ก่อนตั้งแต่ สี่ถึงแปด บาทนะคะ แต่ก็จองซื้อที่ราคาสูงสุดก่อน วันที่เราจองซื้อกันก็คือ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบเจ็ด ประกาศราคาสุดท้ายเนี่ยว่าจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็วันที่ สิบแปด จริงๆ สามารถจองซื้อได้ สอง ที่ด้วยกันนะคะ มีทั้งหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้เองนะคะ แล้วก็มีทั้งที่ Financial Cyrus ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ เค ที ซิมิโก้ ดอท คอม ได้เลยค่ะ